เวียร์ ศุกลวัฒน์อวยพรหวานวันเกิดวิกกี้ผู้หญิงที่รักมากที่สุดสำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มซุปตาเวียร์ ศุกลวัฒน์กับภรรยาสาวคนสวยวิกกี้พิมลยาและลูกสาวน้องวิรินน่ารักมากๆเลยค่ะโดยมักจะมีความน่ารักสดใสของสามคนพ่อแม่ลูกออกมาฝากแฟนคลับเสมอเลยล่าสุด ยี่สิบสอง ธันวาคมเวียก็ได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมทั้งร่ายยาวอวยพรวันเกิดให้กับภรรยาสุดที่รักโดยเวียลงแคปชั่นว่ารูปไหนที่จะเหมาะที่สุดสำหรับวันเกิดปีนี้ของมีวิกกี้แม่ของคุณแสบวิรินสองสาวที่ผมรักมากที่สุดรูปที่ผมเห็นชัดเจนคือการเดินทางของเราสามคนตั้งแต่ผมแต่งงานมีลูกผมได้รู้จักกับคำว่าเสียสละและรักแท้ๆจริงๆก็จากวิกกี้นี่แหละครับการเป็นแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกเสียสละตัวเองและเวลาทุกอย่างมันมากมายเหลือเกินคงหาอะไรมาขอบคุณไม่ได้ผมขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเป็นความสุขเป็นรอยยิ้มและเป็นทุกอย่างของลูกและป๊าตลอดไปด้วยรักและขอบคุณจากใจ at Vicky Explorer at วิริน วี ดับเบิลยู หนึ่งเก้า โลกนี้ยังมีที่ให้เราไปค้นหาอีกเยอะรวมถึงใจของพวกเราด้วยนะที่รัก Love you to the moon แฟนๆร่วมอวยพรวันเกิดให้กับวิกกี้รัวๆเลยว่าหวานเจี๊ยบเลยค่ะป๊าป๊ารักทั้งสามวอที่สุดเลย Happy Birthday นะคะหมามีคนเก่งของป๊าและต้าวิรินรักป๊ารักหมามีรักวิรินรักครอบครัวคณารสสุขสันต์วันเกิดค่ะมามีวิกกี้ Happy Birthday to you คุณหมามีคนเก่งขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่างไรก็ขอให้วิกกี้มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความน่ารักสดใสแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ